มาตั้งแต่ปี 44 น่าจะ 20 ปีได้เนาะ เปลี่ยนแปลงที่นี่เหรอ เรื่อง ชุมชนวัตถุก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่วิญญาณเราก็ขยับไปได้ คือความมั่นคง ที่จะอยู่ที่นี่น่ะเราชัดเจน แต่ว่าการละกิเลสก็ได้ทีละนิดละนิด <laughs> ก็คงที่ตัวเราแหละ เนาะ ตัวเราค่อยๆละกิเลส ตัว โทสะขี้โมโหใจร้อนอะไรเงี้ย ก็สมัยก่อนเขาให้ฉายาโกศลเลือดเดือด <laughs> ตั้งแต่ยังรุ่น <laughs> มีลูกมีครอบครัวก็ลดมาได้นิดเดียว แต่ก็ยังเดือดกับลูกอยู่ <laughs> นั่นแหละ ส่วนพัฒนาชุมชนวัตถุอะไรน่ะ มีผู้พาพัฒนาอยู่แล้ว เราก็เป็นคนช่วย แต่ตัวเราต้อง ใครก็เข้าช่วยไม่ได้ <laughs> เราก็ต้อง เนาะ จัดการตัวเอง ค่ะ